ตำบลโป่งแยง เป็นตำบลเกษตร ในพื้นที่จะมีจุดเด่นของพืชเกษตร มีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตร และพืชพันธุ์ต่างๆ เช่น แหล่งเรียนรู้สวนสิริกิติ์ หรือสวนพฤกษศาสตร์แม่ริม จึงทำให้จุดเน้นของหนังสือนิทานมัลติมีเดีย เป็นพืชที่อยู่ในศูนย์สิริกิติ์ ซึ่งเป็นการเรียนรู้พืชที่ไม่ได้อยู่ในท้องถิ่น อยากให้นักเรียนได้เรียนรู้ พืชที่เลือกคือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เป็นพืชท้องถิ่นของทางภาคใต้ เป็นการเรียนรู้ที่อยากให้นักเรียนได้รู้พืชที่ไม่ได้ปลูกและอยู่ในท้องถิ่น และเป็นการเชื่อมโยงในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการสอนเรื่องพืช
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรนักเรียนรู้ไหมเอ่ย
ดูหนัง
ดูหนังเหรอ
นิทาน
ทำอะไร ดูนิทานใช่ไหมครูก็ทำนิทานมาให้กับพวกเราได้ฟังกัน ซึ่งนิทานของครูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ภาษาเลย ก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาม้งแล้วก็ภาษาเมืองและถ้าเป็นคนเมืองบ้าง ภาษาไทยใหญ่ครูยังไม่ได้ทำเดี๋ยวครูจะไปทำแล้วก็ค่อยมาเปิดให้ฟังอีกทีนึง วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่องนี้กันนะ อยากจะฟังภาษาอะไรก่อน เอายกมือดีกว่ายกมือดีกว่า ภาษาม้งยกมือ ใช่สามคนแต่เราจะฟังทุกภาษาเลย ยกมือเดี๋ยว มันจะมีภาษาแต่ละภาษาแล้วถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็ยกมือถามได้นะก็จะแต่ว่าเราจะมาฟังเงียบๆหน่อย ถ้าไม่เงียบเดี๋ยวไม่ได้ฟังนะ แล้วก็จะมาฟังภาษาอังกฤษกับภาษาไทยก่อน แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาแอปพลิร่างกายก่อนครูจะให้เราเต้น เพลงจบก่อน อ่าทุกคนยืนขึ้นยืนขึ้น
Mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark.
Daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 daddy shark.
Grandma shark doo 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 grandma shark doo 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 grandma shark doo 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 grandma shark.
Grandpa shark doo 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 grandpa shark doo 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 grandpa shark doo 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 grandpa shark.
Let's
เงียบนะเพราะมันเอาไว้มันไม่เงียบเดี๋ยวจะไม่ได้ฟังนิทานนะ เอาอีกรอบใช่ไหมเดี๋ยวแล้วฟังนิทานจบเดี๋ยวจะเต้นอีกรอบใช่ไหมถ้าอยากถ้าอยากเต้นจะทำไหมชอบเต้นไหมเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเพลงมาเราจะได้เต้นกันโอเคงั้นเงียบก่อนนะเราจะมาฟังนิทานเดี๋ยวตอนท้ายคาบครูจะถามว่าตัวละครมีใครบ้าง
ทีมปงพืชมหัศจรรย์ ในป่าดงดิบชื้น บนยอดไม้สูงเสียดฟ้า มีหมู่บ้านน้อยๆ จื้อริมโป่ง กอหญ้าสาวน้อย ผู้ฮักการผจญภัยอาศัยอยู่ตี้นั่นกับเปื้อนใหม่ และหาย่าเข้ามา ลิซ่าตึงกู้จอบออกสำรวจป่าตวยกั๋น
ใครฟังออกบ้าง โอเคเก่งมากภาษาเมืองเขาว่ายังไงนะ มีตัวละครสองตัวใช่ไหมอ่าซึ่ง อันนี้เราก็จะเป็นตัวอย่าง นี่ มันจะเป็นแบบ อันนี้นะก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่กอย่าอาศัยอยู่ หมู่บ้านจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นชื่อของหมู่บ้านเรื่องเล่าบรรยายเกี่ยวกับหมู่บ้าน แล้วก็ตัวละครจะมีสองตัวก็คือนี่ก็จะเป็นกอย่า อันนี้คือกอย่า แล้วก็นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับบรรยายเกี่ยวกับพืชแบบตัวของกอย่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิซ่าที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับกอย่านี่เอง เขาเนี่ยชอบที่จะแบบเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติใช่ไหมใครชอบเรียนรู้เกี่ยวกับ
Nws muaj ib tug phooj ywg lub npe hu Nplooj Npaim nyob tshib tuaj nyob ntawm lub zos nuav tsis ntev. Ob tug nyiam nyiam moog tshaam plos haav zoov kawm ub kawm nuav kws yog cov ntoo. Muaj ib hnub Nplooj Ntoo hab Nplooj Npaim ob tug tawm moog plos haav zoov moog kawm tsuj txi kws yog tej xyoob tej ntoo. Thaum ob tug tseem moog moog kis hov, ob tug moog pum ib tsob ntoo kws tsawv tsawv tsis tseev pum le. Nws muaj dlaim nplooj xim ntsuab ntsuab qas xab. กิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมในรูปแบบการเล่านิทานให้นักเรียนนั่งรวมกันแล้วเปิดนิทานมัลติมีเดียในแต่ละภาษาให้นักเรียนได้ฟัง และในท้ายเล่มของนิทานนะคะ ก็จะมีความรู้เพิ่มเติมหรือคำถามเพิ่มเติมให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็มีข้อคิดภาษาอังกฤษและภาษาไทยให้กับนักเรียน สุดท้ายของกิจกรรมก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำก็คือพืชที่ตนเองสนใจ